สวัสดีครับ วินเซลตลาดออนไลน์ Trade Export แอดมินแก๊งเฟนชิพครับ วันนี้ตอนนี้อยู่หน้าของ TikTok Seller นะครับคำสั่งซื้อพอดีมีลูกค้าซื้อของนะครับ วันนี้เลย ยี่สิบห้า วันคริสต์มาสนะครับ Merry Christmas นะครับทุกคน ก็อันนี้ปลากระป๋องนะครับ ปลากระป๋องตากุหลาบนะครับ ตาไวเบิร์ดนะครับ ก็โรงงานเดียวกันครับ มีสองยี่ห้อ อันนี้มีหนึ่งลังมี ยี่สิบสี่ กระป๋องนะครับ แต่ว่าไอ้ที่เราทำโปรไว้เนี่ย สองร้อยสามสิบ บาท หนึ่งลังมีแค่ สิบ กระป๋องนะครับ หนึ่งลังมีแค่ สิบ กระป๋องนะครับทำโปรสำหรับคนร้านเล็กนะครับ ร้านเล็กแล้วอยากไปทานเองนะครับ ช่วงปีใหม่นะครับ เชิญได้นะครับ ก็รวมค่าขนส่งก็ สองร้อยห้าสิบสี่ บาทนะครับ ส่วนอันบนเนี่ยคือน้ำมะขามป้อมนะครับ ตาคูนามินะครับ เอาเป็น partner ตัวแทนเลยนะครับ ทั้งสองอย่างเลย อันล่างก็เป็น dealer partner เหมือนกันนะครับ ตั้งราคาไว้ เก้าร้อยสิบ บาท ก็มีส่วนลดพิเศษนะครับ ช่วงปีใหม่นะครับ ตอบแทนลูกค้านะครับ มาทั้งปีนะครับ ก็อันนี้บวกรวมค่าขนส่งก็ แปดร้อยแปดสิบแปดจุดห้าสิบ ตังค์นะครับ ก็ขายดีครับ เราก็เตรียมตัวจัดส่งครับนะครับ อันนี้จะมีนัดรับกับฝากส่งนะครับ ผมก็ฝากส่งเช่นเคยครับ ฝากส่งเช่นเคยแล้วก็ยืนยัน ฝากส่งนี่คือเราต้องเอาไปส่งเองนะครับ นัดรับเดี๋ยวทาง เจ เอ็น ที เขาจะให้คูเรียมาเก็บพัสดุนะครับ แล้วก็พิมพ์ฉลากนะครับ พิมพ์ฉลาก ถ้าใครพิมพ์ฉลากไม่ได้ก็บันทึก พี ดี เอฟ นะครับ ก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับ อันนี้มี ซี โอ ดี นะครับ เห็นดำๆไหมนั่น ซี โอ ดี โอเค ก็ให้ดูว่าเราก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ กับวินเซลตลาดออนไลน์ Trade Export แอดมินแก๊งเมนชิพ สวัสดีครับ